สวัสดีครับ Relax in Heart นะครับ อยู่กับผมนะครับฟิล์ม วันนี้มากันในหัวข้อเรื่องอะไรที่คุณเรียกว่าโชคดี คุณพอจะรู้ไหมครับว่าอะไรที่เรียกว่าโชคดี ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ถูกรางวัล คนที่เราแอบชอบเขาตอบรับรักเราอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าโชคดี ถูกต้องครับ หลายๆคนก็จะมองว่าไอ้เรื่องที่เราเจอแบบว่าที่มันทำให้เรามีความสุขอะคือเรื่องโชคดี แต่คุณรู้ไหมในมุมมองคนสำเร็จอะการที่คุณเจอสิ่งที่มันเลวร้าย อุปสรรค ความท้าทาย นั่นก็โชคดีครับ ผมเองก็เป็นหนึ่งคนที่การันตีว่านั่นก็คือความโชคดี รู้ไหมทำไม คือผมมานั่งมองตัวเองตอนเนี้ย ผมเพิ่งอายุ25ใช่ไหม เพื่อนๆผมหลายคนตอนเนี้ยกำลังแบบว่ากำลังเพิ่งจะหางานทำบางคนยังไม่ทำงานนะ ยังนั่งดูหนังดูซีรีส์ คือแบบว่าชีวิตไม่ได้รีบร้อน เพราะว่าพวกเขาไม่ได้เจอความท้าทายฮะ พวกเขาไม่ได้เจออะไรบีบเลยในชีวิตเขา แต่ว่าผมอะในกลุ่มผมอะผมเจอ ผมมีลูก มีภรรยา คือผมมีแฟน ผมมีรถใหญ่ คือผมมีอะไรค่อนข้างที่จะเร็วกว่าเพื่อนคนอื่นๆผมมีอะไรเร็วกว่าเพื่อนคนคนอื่น ก็เลยมันเลยทำให้ผมอะมีความท้าทายเกิดขึ้นในชีวิต เพราะว่าผมไม่สามารถหมุนเงินได้ทัน แต่รู้ไหมข้อดีคืออะไร ข้อดีคือแบบด้วยความที่ว่าผมเจออุปสรรคที่มันหนักหน่วงกว่าคนอื่นน่ะ โดยส่วนมากอัตราค่าเฉลี่ย สิ่งที่ผมเจอตอนเนี้ย เขาจะไปเจอกันประมาณวัย 35 ขึ้นไปถึง 40 ต้นๆนะครับ เขาจะเจอกันในช่วงนั้น แต่ผมมาเจอตั้งแต่ผม 24 25 เนี่ย และตอนนี้ผมก็กำลังเริ่มดีขึ้น คุณรู้ไหมผมรู้สึกว่าผมโชคดีกว่าเพื่อนคนอื่นมากเลย จริงๆนะทำไมถึงโชคดีรู้ไหม เพราะว่ามันทำให้ผมได้ออกมาทำ Relax in Heart ครับ ได้ออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ได้ทำให้ทุกคนรู้จักว่าผมคือใคร และผมกำลังทำอะไรอยู่ ผมรู้สึกที่ได้เห็นคุณค่าของแบบชีวิตตัวเองมากมาย ถ้าเกิดว่าผมแบบมัวช้ามัวรีรอเนี่ย โลกนี้เปลี่ยนแปลงเร็วแค่ไหน แล้วผมจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าผมแบบว่ารออีกสัก10 ปีเพิ่งจะมาทำอะไรแบบเนี้ย ผมรู้สึกว่าผมขอบคุณมากที่ผมเจอความท้าทายเร็วกว่าคนอื่น เคยได้ยินคำคมคำนี้ไหมครับ ยิ่งคุณย่อต่ำเท่าไหร่อ่ะ คุณก็จะยิ่งกระโดดสูงมากขึ้นเท่านั้น เคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมครับ นั่นแหละ คือผมอยากจะบอกทุกคนเลยนะว่า อะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณน่ะ นั่นคือโชคดีทั้งหมดแหละ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายหรืออะไรก็ตามอ่ะ แต่มันโชคดีจริงๆนะครับ นะ อย่าไปกังวลกับมันขนาดนั้นผมเข้าใจแหละว่าทุกคนเวลาเจอสถานการณ์ที่มันเลวร้ายอ่ะแต่คุณต้องถ้าคุณใจเย็นๆนะอยู่กับปัจจุบัน คุณจะแก้ไขปัญหาและทางออกได้และถ้าเกิดว่าคุณเจอเหตุการณ์ซ้ำรอยเดิมคุณจะรู้เลยว่าคุณจะแก้ไขปัญหายังไงจริงไม่จริง คุณเคยน้ำมันหมดตรงนี้แล้วคุณเคยทำวิธีไหนแล้วคุณสามารถหาน้ำมันมาเติมใส่รถคุณได้ครั้งที่สองถ้าเกิดว่าคุณยังหมดในที่ตรงนี้คุณก็จะรู้ว่าคุณต้องควรทำยังไงแล้วมันจะดีกว่าครั้งแรกเสมอจริงไม่จริง เนี่ยแหละครับผมอุปสรรคและความท้าทายมันมาทำให้คุณเติบโตขึ้น คุณจำเป็นจะต้องเจอนะไม่มีใครที่จะไม่เจอครับผมบอกเลยว่าอุปสรรคและความท้าทายคือสิ่งที่มันจะบีบ ถ้าคุณมันจะมาบีบให้คุณสู้ให้คุณผ่านจุดเนี้ยและก้าวขึ้นกระโดดขึ้นไปถึงขั้นประสบความสำเร็จในชีวิต ดังนั้น ผมมองว่าผมโชคดีมากเลยนะที่ผมได้เจอความท้าทายอุปสรรค เข้ามาในชีวิตอะ เนี่ยแหละคือสิ่งที่โชคดีครับในมุมมองผมอะไรที่ผมอยู่ในคอมฟอร์ตโซนมีความสุขมันจะทำให้ชีวิตผมไม่พัฒนา ถามว่าแล้วชีวิตเราไม่ควรเจอเรื่องมีความสุขมันควรจะเจอครับแต่ถ้าเกิดว่าวันนั้น คุณเป็นหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จไปแล้วแล้วก็ได้เข้าใจโลกใบนี้ได้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างคือคุณเป็นคนสำเร็จอะ เข้าใจจุดนี้ถ้าคุณ เข้าใจจุดเนี้ย ถ้าคุณเข้าใจจุดเนี้ยคุณจะรู้เลยว่า มันโอเคยังไงนะครับ ดังนั้นก็ไม่ต้องไปกังวลเกินไปเนาะ เนี่ยแหละเนี่ยครับคือสิ่งที่เราเรียกว่ามันคือความโชคดี นะครับ ก็อยากให้หลายๆคนไปลองทบทวนดูเนาะว่า อะไรเป็นที่มันโชคดีจริงๆในชีวิตคุณ สำหรับผมก็คือสิ่งที่ผมบอกไปแล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายมันโชคดีหมดอะครับเพราะมันทำให้คุณเติบโต วันนี้ก็มาไวไปไวนิดนึงนะ ยังไงก็กดฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมผ่อนคลายในหัวใจของคุณด้วยนะ Relax in Heart สวัสดีครับผม